สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปดูชาวไร่อ้อยที่โคราชแห่ตัดอ้อยส่งเข้าโรงงาน รถบรรทุกจอดรอคิวยาวหน้าโรงงานชี้ผลผลิตออกดีนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเกษตรกรชาวไร่อ้อยโคราชช่วงฤดูกาลเปิดหีบอ้อยแห่ตัดอ้อยเข้าส่งโรงงานทำให้รถบรรทุกอ้อยจอดริมถนนสายพิมายจักราชเพื่อที่จะเข้าคิวยาวนั่นเองครับเกษตรกรบางรายต้องนอนรอถึง 2-3 คืนกว่าจะได้คิวเอาอ้อยลงหลังปีนี้ผลผลิตอ้อยดีมากนั่นเองครับ ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเปิดหีบอ้อยทำให้โรงงานน้ำตาลในอำเภอพิมายและอำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมาคึกคักเป็นพิเศษนั่นเองมีเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยจำนวนมากต่างตัดอ้อยส่งขายให้กับโรงงานซึ่งจะเห็นได้ว่าบริเวณริมถนนสายพิมายจักราชตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายมีรถบรรทุกอ้อยจำนวนมากจอดรอเข้าคิวริมถนนระยะ ทางยาวหลายกิโลเมตรนั่นเองเนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่จะตัดอ้อยเข้าโรงงานพร้อมกันทำให้มีรถบรรทุกอ้อยเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ เช่นเดียวกันกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยในอำเภอ แก้งสนามนางพบว่า ภายในลานจอดรถบรรทุกอ้อยมีจำนวนรถบรรทุกอ้อยมารอเข้าคิวขายอ้อยเป็นจำนวนมากทำให้ขณะนี้มีรถบรรทุกอ้อยหลายร้อยคันเข้าคิวต่อแถวขายอ้อยให้กับโรงงานนั่นเองครับว่าจะมีความ จะแน่นขนาดเต็มพื้นที่โดยผลผลิตอ้อยในปีนี้มีปริมาณมากเป็นพิเศษนั่นเองครับก็ทำให้หนาแน่นไปด้วยรถบรรทุกอ้อยนั่นเองครับด้านนายบุญมาดาวไทยสงฆ์อายุ 62 ปีเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายหนึ่งในอำเภอแก้งสนามนางบอกว่าในปีนี้ผลผลิตอ้อยดีมากราคาก็ดีทำให้เกษตรกรต่างพากันตัดอ้อยส่งขายกับโรงงานจึงทำให้มีปริมาณรถบรรทุกอ้อยมารอต่อคิวขายอ้อยให้กับโรงงานเป็นจำนวนมากบางคนต้องรอนานถึง 2-3 วันถึงจะได้คิวขายนั่นเองครับนี่เราก็มารายงานให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบถึงเหตุการณ์สถานการณ์เกี่ยวกับช่วงตัดอ้อยในช่วงเปิดฤดูหีบของปีนี้นั่นเองครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับความคืบหน้าอะไรต่างๆเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอ้อยเราก็จะมาเล่าให้กับพี่น้องบอกข่าวกันนั่นเองครับ